พี่น้องเพิ่มนาทีคือเก่าจ้า ค่ะ สิมานั่งหลับเนาะพี่น้อง ผู้ใดเนาะจ้าเข้ามาทักทายได้เด้อจ้าพี่น้องเข้ามาทักทายได้นะคะปกติจ้า ปกติเนาะดวงตาไม่มีโปรไฟล์ขึ้นปกติจ้าของยายนิดบ่เคยเปลี่ยนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ ปึ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ มารอบบ่ายจ้าเพราะว่าเพราะว่าเมื่อเช้าเยนิดบ่ได้เฮ็ดงานเนาะเดินทางกลับบ้านก็เลยไม่ได้ไลฟ์เนาะมาไลฟ์เอาช่วงบ่ายมาไลฟ์ช่วงอ่าบ่ายๆพี่น้อง อ่าข้าแต่เฮ็ดงานบ้านก็เลยบ่ทันได้ไลฟ์พี่น้อง มารอบบ่ายจ้าเพราะว่าเพราะว่าเมื่อเช้าเยนิดบ่ได้เฮ็ดงานเนาะเดินทางกลับบ้านก็เลยไม่ได้ไลฟ์เนาะมาไลฟ์เอาช่วงบ่าย เข้ามาทักทายได้นะคะ วันนี้อยู่บ้าน จนว่าบ่ายสองบ่ายสามพี่น้อง เข้ามาทักทายให้กำลังใจกันได้นะคะเพื่อนๆรถ เพราะฉะนั้นต้องมาทุกวันเนาะพี่น้อง แจ้งมาสามอันเรียงกันเลยก็เลยเย็นนี้ก็เลยลงลงลงไปเลยอ่ะอืมแจ้งมาทีเดียวสามอันเรียงกันเลย ปกติก็ไม่ค่อยจะมีแสดงว่าไฟดับ ไฟดับแต่ว่าแอร์มันก็หยุดได้พี่น้องแอร์ ทำอะไรเนาะคุณหมีมีลูกค้าใช่ไหม ปึ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ เอาเนาะบ่ได้เฮ็ดงานเนาะมื้อนี้เนาะ ว่างก็แวะเข้ามาได้จ้า ทักทายให้กำลังใจกันได้จ้า อีกสวัสดีค่ะ ไปกดยังล่ะ ยังไม่ผ่านเนาะก็มาเพิ่มนาทีเหมือนเดิมจ้ะเนาะนอกจากพี่น้องเพิ่มนาทีเหมือนเดิม สวัสดีค่ะ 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 จดไว้ไปไว้ตรงไหนเนาะ คุณ สวัสดีค่ะ อ่านเพิ่นก็ ตอกนั่นตอกนี่ปอกปอกแป๊กแป๊กแล้วเสียงมันดังอะนะจักมันเป็นจังไดพี่น้องก็เลยบ่ค่อยสะดวกเนาะ แต่มันก็ได้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่พี่เพื่อนๆทุกคนจ้า มาไลฟ์เพิ่มหน้าที่จ้าพี่น้อง <coughs> จ้าพี่น้องอยู่บ้านเนาะ ว่างเวลาใดกะอ่าไลฟ์เวลานั้นเนาะจ้าพี่น้อง ทักทายให้กำลังใจกันได้นะคะ สวัสดีค่ะอีหยังปอกปอกแป๊กๆอยู่ข้างนอก วันนี้เข้ามาข้างในไฟกัด ไฟกระพริบ หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจค่ะพี่น้อง มืดบ่ ไฟเป็นอย่างบ่ไฟ คุณหมีนี่สิเอาครึ่งชั่วโมงเด้อเพราะว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่พี่เพื่อนๆทุกคนจ้า มาไลฟ์เพิ่มนาทีจ้าพี่น้อง <coughs> ไปประมาณยี่สิบนาทีแล้วเนาะ อีกสิบนาทียายนี่ก็สิลงเนาะ เพราะว่าบ่บ่ค่อยสะดวก จะแค่อีหยังให้ปกปกเปกๆอยู่พี่น้อง รถ เพราะฉะนั้นต้องมาทุกวันเนาะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ย้อนหลังเนาะ วันนี้ก็อยู่บ้านเนาะบ่ได้เฮ็ดงานจ้ะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดงานเนาะ อยู่บ้านก็เฮ็ดงานบ้านจ้ะพี่น้อง เฮ็ดไปเฮ็ดมา ไหลเพิ่มนาทีจ้ะพี่น้อง เพิ่มนาทีคือเก่าจ้า สวัสดีน้องเนาะ ช่วงนี้นาทีไม่ค่อยเพิ่มเลยเนาะ มีแต่ลดน้อง พี่น้องเนาะ ช่วงนี้นาทีไม่ค่อยเพิ่มเลยเนาะ มีแต่ลดน้อง เสียงหยังตัวเสียงหยังเพิ่นซ่อมหลังคาจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเย็นนี้ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ทุ่มครึ่งเจอกันใหม่นะคะ พี่น้องอยู่บ้านเนาะ ว่างเวลาใดก็อ่าไลฟ์เวลานั้นเนาะจ้ะพี่น้อง ทักทายให้กำลังใจกันได้นะคะ มันเป็นจังใดดอกเป็นบ่บ่สะดวก เปิดแอร์ไว้ก็ดับไปซื่อๆจักเป็นไฟ ตาเลยสิหลับพี่น้องเอ้ย เป็นคือฝนสิตกพี่น้อง สวัสดี สวัสดีค่ะ คุณติจ้ะ ปกติเนาะดวงตาไม่มีโปรไฟล์ขึ้น ปกติจ้ะ ของยายนิดบ่เคยเป็นเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น่าจะไฟดับ